สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Blox Fruits นะ หลังจากที่ผมฟาร์มจนเวลตันอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนผลจากผลพาเป็นผลดองไงฮะแล้วหลังจากที่ผมใช้มาสักพักอีกทีนึงเนี่ย มันผมว่ามันไม่เหมาะกับผม <laughs> เออ มันไม่เหมาะกับผมเลยอะผลผลดอผมก็เพิ่งซื้อมานะครับ แบบ ซื้อมาแพงด้วยนะ วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนผลอ่าเป็นผลเป็นอะไรดี เป็นผลเป็นผล ผลไดเออเป็นผลไดอะไรผลผลไอแล้วกันนะครับ ผลน้ำแข็งมานะ เราอยากเปลี่ยนเราอยากเปลี่ยนแล้วนะครับ ผลดอมันมัน warp ได้สะดวกก็เถอะแต่มันแบบ ยังไงอะนะคือผมไม่ชอบนะครับมัน combo ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ ผมไม่ได้ถนัดสายผลแบบผลแนวเนี้ยนะครับ ผลแนวซิกแซกนะครับเออผมไม่ได้ถนัดแบบนั้นนะ ผมก็ถนัดแบบ one shot ทีเดียวตายเลยนะครับ ไม่เน้นตอดนะครับ มาเราจะมากินผลไอ้ก็เลยโอ้โหดูหน้าดูหน้า <laughs> คนน่ารักมากดกินมาเลยกิน อืมแสบๆแบบพี่น้องอืมเฮ้ยเพื่อนไหนลอง combo หน่อยลอง combo หน่อยนะเพื่อนนะโอ้ย skill C ผลน้ำแข็งยังไม่ออกว่ะเอาฟ้าฟ้าฟ้าฟึบฟ้าเอ้ามอนมาบังโอ้มอนตีแรงนะ ตีแรงนะอันนี้ตีแรงนะปึ๊บปังแข็งตึ๊บปั๊บปึ๊บปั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 ๊บเอาเอาตาย <laughs> ตายตายแล้วเหรอเออไม่ทัน combo เลยนะครับ คือจริงๆผมมีสองดาบที่สามารถ combo กับหมัด God ได้นะครับนะ ก็คือเป็นดาบนี่ครับดาบอ่าดาบนี้ combo ได้ดีด้วยนะครับ one shot ได้ดีเลยนะครับเป็นดาบคาตานะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เออ Midnight Brain นี่ครับนะ Midnight Brain บอกเลยดาบนี้ combo ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ นั่นไง คน พี วี พี กันอยู่ด้วยไง นี่ก็เสร็จผมดิ เสร็จผมดิอย่างเงี้ยเอาเปล่าพี่พี่ปั๊บแข็งโป้งไม่ไม่โดน ไม่โดนใครเลย โอ้โห แข็งแล้วได้อะไรวะเนี่ยโอ้ยใช้ผลพิษโอ้ยโอ้ยใช้ผลพิษ ไม่ไหวฮะใช้ผลพิษนะอย่างเงี้ยคือใช้ผลพิษไม่น่าไหวนะซึบปั๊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 บเอ้าลืมเปลี่ยนโอ้ลืมเปลี่ยนช่องต้องเปลี่ยนช่องก่อนมันไม่ถนัดเปลี่ยนช่องนี้อ่ะเพื่อนมาเพื่อนมาเฮ้ยซ้าฟืบตึ๊บปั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 ๊บปึ้งแตกไหมติดไฟแตกไหมไม่แตกเหรอเอ้ยแตกแล้วเออแตกได้แล้วอย่างงี้กูจอบอ่าแตกแล้วนะครับเซิร์ฟนี้มี หก เอ็ม อุ้ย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 ใครอ่ะใครอ่ะเอาเอาเอาเหมือนคนนี้เขาจะเอาซื้อปั๊บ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 ชึบปุ๊บโอ้ยไม่ได้ combo ไม่ได้มัน combo ผิดเพื่อนมาเพื่อนมาเอาเปล่าเอาต่อนะเราเรามีผลน้ำแข็งนะเพื่อนเอาไหมเอาไหมอร่อยเลยนะผลน้ำแข็งนะเฮ้ยเพื่อนก็ใช้ผลน้ำแข็งเหรอสรุปอะไรน่ะแข็งได้ไหมแข็งไม่ทันอีกแข็งแล้วไปกด skill F ทำไมเออผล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 ตกเดี๋ยวผลตกเฮ้ยเอ้าผลตกพอดีขอขอเก็บก่อนเก็บผลก่อนผลผลนี้ต้องมาก่อนนะผลนี้ต้องมาก่อนนะคือเราเจอผลตกอะอย่างงี้นะเออเพื่อนเล่นทีเผลออย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนจะเล่นทีเผลออย่างงี้ไม่ได้นะ โอ้ย skill C ก็แบบมันติด cooldown อยู่โอ้วเอ้ย skill Z ดิ skill เออมัน C กับ Z มันก็ตัวเดียวกันนี่มันปั้งแข่งไปแข่งไปเจอแข่งไปปั๊บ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 ซึบปั๊บไม่โดนโอเคหลบได้อยู่หลบได้อยู่เพื่อนเราอยู่นี่แล้วเพื่อนเออนั่นแหละเพื่อนเราอยู่นี่แล้วมาเพื่อนมาเพื่อนมาปั๊บปึ้งไม่โดนไม่โดนแต่อันเนี้ยไม่โดนเหมือนกันชื้อฟ้าบพุ่งพุ่งไปเปิดเปิดเจาะเรียบร้อยแตกนะครับโอ้โหใครน่ะโอ้หก เอ็ม หก เอ็ม เฮ้ยอยากเปลี่ยนดาบเป็น Midnight Brain นะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกคนดูว่ามัน combo ได้แค่ไหนนะครับคือไออันนี้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับเจ้าตัวดาบนี้เอาคนนี้เปล่าคนนี้เปล่าเอ้ยเพื่อนจะเอาเพื่อนจะเอาใครไม่รู้แต่เขาจะเอาคือเขาจะเอานี่ก็เสร็จผมดิเสร็จผมดิปั๊บปั๊บปั๊บเปิดเผาเปิดเผาเปิดเผาหรอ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 คิดว่าเปิดเผาแล้วเท่เหรอฮะเรามาดิมาดิไปไหนไปไหนมาดิโจมตีไม่โดนเลยเหรอโจมตีไม่โดนเหรอแล้วก็ไม่สนไงเรียบร้อยแตก <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าโหดจัดนะครับกับไอ้ดาบเรนโกคุเนี่ยคือมันเจาะฮาคิด้วยนะเจาะฮาคิเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ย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 ได้ไงได้ไงเป้งก่อนแข่งไปก่อนแข่งไปก่อนแข่งไปก่อนปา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 ชื่อปึ๊บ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 ปึ้มเอ้าเฮ้ยเข้าคาเฟ่ไปแล้วเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนที่เราอ๋อ พี พี ด้วยคือคนนี้เอ๊ะเหมือนเพื่อนจะเอาอ่ะเออใช้หัวใครเหมือนกัน หก เอ็ม แล้วใครกลัวไม่ได้กลัวเลยสักนิดไม่ได้กลัวเลยไม่ได้กลัวเลยไม่ได้กลัวเลยนะ หก เอ็ม เนี่ยฮะมาดิเพื่อนเพื่อนเอาเปล่าเพื่อนเอาเปล่าชื่อปึ๊บปึ๊บซับไม่โดนเลยปึ๊บปืดปานไฟปานเพลิงมาครับระบำปามเพลิงปามปามเพลิงปามอะไรปามเอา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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนเออนั่นแหละว่าวไปทีนึงเพื่อนว่าวงั้นแหละเพื่อนว่าวอย่างนั้นแหละว่าวอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละซึกปึ๊บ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 โป้งโป้งโป้งไม่แตกไม่แตกอ้าวเพื่อนไปแล้วเหรอเออเพื่อนเพื่อนไปก็ไป <laughs> เออเราไม่ตามอ่ะเออเพื่อนรันเนอร์เราก็ไม่ตามนะขี้เกียจนะนะขี้เกียจตามไงคือมันขี้เกียจตามคนเรามันขี้เกียจตามมันก็ซึบปึ๊บปั๊บโอเคโอเคปั๊บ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 ชึบปึ๊บปึ๊บอาจจะดูไม่รู้เรื่องปึ๊บแตกแตกอีกแล้วบอกเลยสุดจริงอะไรอ่ะครับพิมพ์คำว่าดามดามแปลว่าอะไร <laughs> ดามอันนี้ภาษาเวียดนามหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าดามเพื่อนดามคืออะไร D A M เนี่ยฮะโอ้โหเพื่อนออกเลย <laughs> เพื่อนออกเลยจะเข้าหัวรัวๆครับผลน้ำแข็งถ้าผมโอ้ยอุ้ยเฮ้ยเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรกันเพื่อนทำอะไรกันอ่ะเพื่อนทำอะไรกันอ่ะขอทำด้วยดิขอทำด้วยดิปั๊บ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 เชิบปังแตกเอาเอาเฮ้ยใส่ผิดคนเปล่าเอาใส่ใครวะผมไม่ใส่ใครวะเอา เอา เอาเฮ้ย <laughs> ผมไปเปิดเขาไปเรื่อยเฉยเลย อันนี้ เอาเพื่อน ปิ้วปิ้วปิ้วอ่า ก่อนไปโลกสาม เราว่าเราจะมาสุ่มผล เออ สุ่มผล มามามาขอให้ผลดีๆนะ อ่า ผลดีๆ พี่มา ปึ๊บ ก็ เอ่อ ก็วางวาง <laughs> วางวางเนี่ยไปกดสตออะไรอ่ะไปเลยพี่พี่พี่ โอเคครับ เฮ้ย เพื่อนเพื่อน เจอคนให้ combo ละ เจอคนให้ combo เออ แต่ แต่เราเพื่อนตีบอสเสร็จก่อน เราจะรอเพื่อนตีบอสเสร็จก่อนนะครับ เราจะไม่ไปลาดเขา โอ้ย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 เพื่อนผลแสง เอ้ย ผลแสงแล้วผล ผลเสียง ถ้าได้แล้ว เราขอนะ ปั๊บ อืมอืมปั๊บ ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บชึบปึ๊บ อือหือ combo โคตรเท่ ปั๊บ ปึ๊บ นี่ เป็นไงครับ combo บอกเลย ถ้าใครอยากช่วยฟาร์มหรือช่วยเล่นเนี่ยก็ คอมเมนต์มาได้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ผมก็หาคนช่วยฟาร์มเนี่ยครับ ช่วย ตีบอสลาวิทานอยู่นะครับ ช่วยไปหาของไงพวกนี้ไง เพราะว่าเราต้องการคนเยอะนะครับในการตีบอสลาวิทาน และต้องการคนอย่างน้อยห้าคนนะครับ นะก็ ใครอยากเล่นด้วยก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ คือรู้สึกว่า อ่า เดี๋ยวนี้มันหาคนอะไรอะ หาคน พี วี พี ด้วยยากเลย เพราะว่าเขาจะไปทำ quest ทำอะไรกันหมดนะครับ เขา เออ คือเขามักจะไป ทำหาบอสอะไร อะไรพวกนี้กันหมดนะครับนะ ซึ่งคราวนี้เราก็ ขอไปฟาร์มของหน่อย เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มของกันนะครับ ก็คือฟาร์มของไปทำเป็นอันนี้ครับ เป็น สมอเรือนะครับ เออ ซึ่งของที่ เราต้องใช้นี่ก็คือหายาก แล้วเรือที่ผมใช้ก็เป็นเรือนี้นะครับ เพราะว่าเรือนี้เลือดมันเยอะดีนะครับ ถึงแม้มันจะช้าก็เถอะ แต่ แต่เลือดมันเยอะ เฮ้ย เจอเกาะ เจอเกาะ ว้าว แต่มืด มืดมาก แต่เจอเกาะ เจอเกาะเป็นเกาะ อ่า เกาะ เกาะอะไรอ่ะ กัน เป็นเกาะของสมบัติอ่ะ เออ เกาะของสมบัติ นี่สมบัติ สมบัติ มองไม่เห็น มองไม่เห็น เดี๋ยว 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 มันอยู่ เอ่อ เอ่อ เกาะสมบัติ เกาะสมบัติอยู่ไหน มันอยู่นี่แหละ แต่มัน เอ่อ กล่อง กล่องมันไปไหน กล่อง อ่า ต้องใช้กีตาร์ค่อยๆหานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจอ เจออะไรเนี่ย เอา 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 เฮ้ย เอา เฮ้ย อ่า เรือ เรือผี เรือผีผมขอ เรือผีผมขอนะ ผมขอเรือผี เรือผีผม ผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ติด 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 ติดอะไร ซึบ ปั๊บ ปัง โอเค โอเค เรือผีผมขอ เรือผี แช่แข็งไว้ก่อน แช่แข็งไว้ก่อน ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ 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 โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะจมน้ำตาย จะจมน้ำ เอา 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 อะไรเนี่ย เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอา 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 เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยอ่ะ เออเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย โดนอะไรเนี่ย มืดมืดมองอะไรไม่เห็นเลยอะไรไม่เห็นเลย มองเลยเอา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 จะตายเอา เอาจมน้ำตายเอา แล้วดูของที่มันต้องใช้ดิแบบ ใช้ของแพงนะแบบโอ้โห ก็คืออันนี้มันเป็น คือเราต้องคราฟเรือนะครับเรือนี่คือเรือ เรือนี่แบบโคตร ใช้ของโคตรแพงอ่ะเรือนะครับเฮ้ยแล้วเสียงอะไรอ่ะเสียงไฟ อ๋อเพื่อน พี วี พี กันอยู่อ่ะเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราลาดได้เลยนะน่ะน่ะเราลาดได้เลยนะ ปั้งลาดไม่ได้โอ้ยลาดไม่ได้ได้ไง อ่ะอ้าวเพื่อนเพื่อนหายไปไหนแล้วเพื่อน อ๋ออ๋อเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนนี้เหรอคิดว่าจะหนีไม่ได้เหรอคิดว่าจะหนีไม่ได้เหรอฮะฮะฮะเพื่อนมาดิเพื่อนมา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 ตรงนี้ดิเพื่อนมา เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนมาเอาเปล่า ไม่เอาด้วย เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดวีเปล่า ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเอ่อ ทีนี้เรา คือช่วงนี้หาคนหาคนที่ พี วี พี ด้วยยากนะครับอ่าทุกคนดูดิ พี วี พี ด้วยยากจริง ถือปั๊บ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  open open โอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใช้ดาบนี้เพื่อนใช้ดาบโกงเพื่อนใช้อาวุธนี้มันโกงเพื่อนเพื่อนมานี่มาเพื่อนมา เอาถนัดตรงเนี้ยเพื่อนโอเคนะโอเคนะเพื่อนเอาด้วยเพื่อนเพื่อนตามด้วยนะเพื่อนคือเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนตามด้วยนะแล้วคือจะตายด้วยนะคือเพื่อนตามแล้วคือเราจะตายอ่ะแตกขอเปลี่ยนดาบก่อนเปลี่ยนดาบเป็นดาบที่เราชอบก่อนเอ่อดาบเป็นโกคุนี่ดาบนี้เลยมาติดไฟติดไฟติดไฮคิติดอะไรต่อ ติดติดแปลกๆโอเคโอ้เอาเผ่าวิสี่กันทั้งนั้นเลยเราไม่มีคนเดียวเอาเออดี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  โอเคนะครับไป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 กันไปก่อนไปก่อนนะ เราไปก่อน นะคือเผ่าวิสี่กันทั้งนั้นอะเราก็เสียใจอะแบบ <laughs> อยากมีเหมือนเขาบ้างเออ <laughs> พอดีเศร้า ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกูเป็นไรวะนะครับบ๊ายบาย